มันไม่ใช่ตัวผู้นะครับพี่น้องครับเขาหลอกขายนะครับเด้อ นี่ครับประสิทธิภาพให้พี่น้องเบิ่งเลยใส่นิดเดียวนะฮะ ใส่นิดเดียวนะฮะเนี่ยครึ่งช้อนนะฮะ นี่ครับเขาจะละลายลงแบบนี้เลยนะฮะ ระเบิดบึ้มเลย นี่ให้เบิ่งประสิทธิภาพมันไปนำควบคู่นะครับพี่น้องครับกับการตอบคำถามนะครับเนาะสวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีชาวเกษตรอีสานสุขุทุกคนครับพี่น้องครับรวมถึงเกษตรทั่วไปนะครับทั่วทุกภาคนะครับพี่น้องเนาะ วันนี้บ่าวทัศน์มานำเสนอครับพี่น้องครับมานะครับนำเสนอสินค้าตัวนี้บ่แม่นว่าบ่เคยนำเสนอมาก่อนนะครับพี่น้องครับบ่าวทัศน์ขายมา 2-3 ปีแล้วนะครับพี่น้องครับซุปเปอร์ไมโครเมกนะครับเด้อ ให้พี่น้องเอาไปใส่เกี่ยวกับพุทราที่ติดแต่ดอกนะครับติดดอกไม่ติดผลนะครับ ใช้ควบคู่กับฮอร์โมนนะครับพี่น้องครับ ที่ทางบ่าวทัศน์ได้เตรียมให้นะครับพี่น้องครับก็จะมีฮอร์โมนนะครับ เป็นน้ำหมักนะครับ1แกลลอน5ลิตรนะครับพี่น้องครับบวกกับซูเปอร์ไมโครเมก1ซองนะครับพี่น้องครับ ตัวนี้นะครับ ราคาหลังไมค์เด้อพี่น้องเด้อสามารถโทรมาสอบถามบ่าวทัศน์ได้นะครับ ที่เบอร์ 0820250297 นะครับพี่น้องครับ นี่ครับราคานะครับ เฉพาะซองหน่อยๆนี่ก็ราคานะครับพี่น้องครับ550 บาทนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ 12.5 กรัมนะครับพี่น้องครับวิธีการใส่นะครับ ทุกอย่างอยู่ข้างซองแล้วนะครับพี่น้องครับแต่ว่ามื้อนี้บ่าวทัศน์สิมาสาธิตเบื้องต้นให้พี่น้องครับ มีทะเบียนการค้านะครับทุกอย่างนะครับพี่น้องเนาะ จะเพิ่มเติมไปแค่นะครับน้ำหมักนะครับพี่น้องครับตัวนี้ ทางผมนะครับ เป็นการนะครับ บวกเข้าไปให้พี่น้องนะครับให้ได้เอาไปใส่เกี่ยวกับพุทราและกับฝรั่งโดยตรงนะครับพี่น้องเนาะ พืชไร่นะครับพืชสวนนะครับนาข้าวนะครับได้เบิดนะครับเด้อ แต่ตัวนี้แนะนำให้พี่น้องเอาไปผสมกับน้ำนะครับ2ช้อนนะครับ2ช้อนเล็กๆนี่นะครับ ต่อน้ำ20 ลิตรฉีดพ่นนะครับพี่น้องครับ ในหัวในสวนเฮาบ่ว่าจะเป็นนะครับพุทราสามรสพุทรานมสดนะครับ ยิ่งปีนี้นะครับหลายต่อหลายท่านหลายต่อหลายสวนนะครับพี่น้องเนาะกะโทรมาหาบ่าวทัศน์หลายต่อหลายคนนะครับว่า บ่าวทัศน์เอ้ยเป็นจังใดปีนี้ นะครับติดแต่ดอก ดอกเต็มต้นอยู่นะครับ บ่ติดผลผลิตนะครับติดผลผลิตลูกกระดำกระลุดกระล่วงนะครับพี่น้องเนาะติดกระติดห่างๆนะครับ มันเป็นน้ำหนึ่งมันมาจากปัจจัยคือสภาพอากาศนะครับพี่น้องครับเนาะ อบอ้าวนะครับถ้าฝนไม่ตกวันไหนอบอ้าวทันทีนะครับปีนี้เป็นปีที่ค่อนข้างที่จะ แปลกๆในจักหน่อยนะครับเนาะ ประมาณการว่า8 2หนนะครับพี่น้องเนาะประมาณนะครับเนาะ คร่าวๆนะครับคิดว่านะครับพี่น้อง กะอยากให้พี่น้องเข้าถึงฮอร์โมนนะครับนี่ถือว่าราคาถูกแล้วนะครับพี่น้องครับ เห็นว่าซองน้อยๆแนวนี้พี่น้องนะครับ ใส่ได้เป็นปีนะครับสำหรับสวนบ่ใหญ่นะครับ อย่าไปมองที่ปริมาณนะครับต้องมองที่ประสิทธิภาพนะครับมองที่ประสิทธิภาพแล้วก็มองที่นะครับ สิ่งที่จะได้รับนะครับ สิ่งที่จะตอบกลับนะครับพี่น้องเนาะก็คือนะครับผลผลิตนะครับ ถ้าพี่น้อง อยากรู้ว่าประสิทธิภาพดีจริงบ่หรือบ่ดีหรือจังได ให้พี่น้องเอาไปฉีดใส่ถั่วนะครับ ตัวนี้น้ำหมัก นะครับ1แก้วน้ำหมัก1แก้วนะครับใส่แค่นี้เองนะครับ1แก้วนะครับน้ำหมัก1แกลลอน5ลิตรนะครับ1แก้วใส่แค่นี้เองนะครับ เทใส่แก้วน้ำนะครับเกือบเต็มแก้วแบบนี้แล้วก็ผสมกับน้ำเปล่านะครับส่วนไมโครมิก2ช้อนนะครับ พี่น้องครับใส่ลงไปเลย นะครับตามจริงบ่าวทัดแบ่งขายก็ได้ครับพี่น้องครับนี่ ซ้อนละ20 บาทนะครับ ใส่ถุงหน่อยๆส่งใส่ซองจดหมายไปให้พี่น้องนะครับ ก็ได้นะครับ ช้อนละ20 บาทนะครับพี่น้องครับเนาะ ขายกันแบบไม่ยากนะครับขายกันแบบไม่ยากนะฮะ อย่ามองที่ อย่ามองที่ ขนาดแล้วก็ปริมาณนะฮะต้องมองที่ประสิทธิภาพและคุณประโยชน์นะครับพี่น้องเนาะ เอาไปเสียดที่ทั่วกับกรอบหวานนะครับพี่น้องครับลูกสวยนะครับ รสชาติดีนะครับเด้อตัวนี้จะบ่ขออธิบายมากไปกว่านี้นะครับคือ เอาเป็นว่าบ่าวทัดขายมา2ปีแล้วนะครับนี่ปีนี้ปีที่3นะครับแต่ยังไม่ทันเต็ม3ปีอยู่นะครับเด้อ ซูเปอร์ไมโครมิกนะครับก็ยังขายอยู่นะฮะ ยันพี่น้องว่าบ่าวทัดมีขายบ่นอช่วงนี้เดี๋ยวเอามานำเสนอขายบ่นอช่วงนี้เอามาให้พี่น้องแล้วนะครับเด้อ ตอบโจทย์หลายต่อหลายท่านที่โทรมาว่าพุทราบ่ติดหน่วยนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้นะครับพี่น้องเนาะ นะครับสำหรับ FC ที่ปลูกไปแล้วแล้วก็อยากให้ติดผลติดผลิตผลผลิตดกๆนะครับ หลักๆเลยปีนี้พี่น้องครับ พุทราหน้าฝนต้นฝนบ่ค่อยติดหน่วยนะครับ หนึ่งเนื่องจากสภาพอากาศแวดล้อมนะครับพี่น้องครับปกติแล้ว ฝนจะเริ่มตกนะครับ ชุดแรกตั้งแต่เดือนมีนานะครับพี่น้องครับเนาะ ตกห่างๆนะครับ ได้กินกบได้กินอึ่งในช่วงนั้นก็มีนะครับเป็นบางปีนะครับ แต่ว่าปีนี้ <coughs> ปาเข้าไป จนฮอดเดือนปลายเดือนพฤษภาเฮาจังได้กินกบกินอึ่งนะครับพี่น้องครับเป็นอันว่าปีนี้มันแห้งแล้งนะครับเนาะ แล้วก็สภาพอากาศค่อนข้างที่จะ ร้อนจัดนะครับพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นเราตัดทำสาวในช่วงแรกนะครับหลังจากหันมา1เดือนถึง2เดือน3เดือนมันบ่ติดดอกบ่ติดผลบ่ติดนะครับติดก็ติดแล้วก็ร่วงนะครับพี่น้องเนาะ บ่าวทัศน์สิมานะครับอธิบายให้ฟังนะครับแล้วก็ ให้พี่น้องนะครับ ได้มีทางเลือก เฮาบ่อยากไปซื้อตามร้านขาย เกี่ยวกับเกษตรนะครับ ทั่วไปนะครับพี่น้องเนาะที่ขายเกี่ยวกับปุ๋ยนะครับ ทางการเกษตรขายเกี่ยวกับยาทาง การเกษตรครับพี่น้องครับทั่วไปนะครับเพราะว่าเฮาไปถามหายาอีหยังนะครับ เขาก็จะบอกแนะนำเฮาไปเรื่อยนะครับตัวนั้นก็ดีตัวนี้ก็ดี ตัวนั้นก็ดีตัวนี้ก็ดีนะครับ พอเฮาไปใส่ไปแล้วนะครับกลายเป็นว่า แกลลอนและขวดยาเนี่ยซองยาเนี่ยเต็มอยู่ใต้ทุนบ้านนะครับพี่น้องครับเนาะเต็มอยู่กองขยะละพี่น้องครับ จับต้องตัวใดกะ บ่ถูกนะครับพี่น้องเนาะ ซื้อตัวใดมากกะ บ่แน่ใจนะครับ ขวดละ700-800ขวดละ1,000กว่าบาทนะครับซองละ400 500ซองละ100กว่าบาทนะครับ ใส่ไปแล้วนะครับพี่น้องครับหาจับทิศทางเจ้าของก็บ่ถูกนะครับพี่น้องเนาะเฮาสิใส่ต่อหรือว่าสิถอยหลังหรือว่าสิไปเอาตัวใดมาใส่อีก กลายเป็นว่าไปถามตัวใด <coughs> เขาก็แนะนำตัวใหม่ไปเรื่อยนะครับพี่น้องเนาะ เขาก็แนะนำตัวใหม่ไปเรื่อยนะครับมื้อนี้บ่าวทัศน์สิมา บ่แม่นฉีกง่ายๆเด้อซองเด้อพี่น้องครับด้านในเคลือบอย่างดีเลยนะครับพี่น้องครับเนาะ ซูเปอร์ไมโครเมกวันนี้จะมาสาธิตให้ดูนะครับ เฮาซื้อมาตัวใดก็บ่ดีตัวใดก็บ่ดีกลายเป็นว่าเฮาท้อนะครับพี่น้องครับมันจะทำให้เราท้อซะก่อนนะครับก่อนที่จะประสบผลสำเร็จ นะครับจะทำให้เราท้อนะฮะ ทำให้เราถอดใจนะฮะพี่น้อง สิไปต่อหรือสิพอส่ำนี้จังซี่นะครับพี่น้องครับ แล้วก็สิกลับมากังวลนะครับพี่น้องครับก็สิกลับมาคิดว่าเอ๊ะเฮาซื้อ พุทรามาเนี่ย มันต้องมีตัวผู้บ่นะฮะ มันต้องมีตัวเมีย กับตัวผู้ผสมพันธุ์กันในสวนบ่อย่าไปเชื่อเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ บ่าวทัศน์เป็นคนที่บ่ค่อยแคร์นะครับ บ่ค่อยแคร์คนที่ หลอกขายนะครับทั่วไปเนาะ สามารถนะครับโทรมาสอบถามบ่าวทัศน์ได้เลยนะครับ พุทราสามรสนี่มันจะมี พันธุ์แสงทองล่ะพี่น้องอันดับหนึ่งนะครับพันธุ์แสงทองนี่อันดับหนึ่งเลยนะครับ พันธุ์แสงทองนี่อันดับหนึ่งเลยนะครับเนาะ ที่ราคาถูกอยู่ตอนนี้นะครับพี่น้องครับต้นพันธุ์ราคาบ่แพงนะพี่น้องเด้อ เพราะว่า พันธุ์แสงทองนะครับส่วนมากคนจะปลูกเยอะทำไมเราจึงขายไม่แพงนะครับ เพราะคนซื้อทีซื้อเยอะไม่ได้ซื้อน้อยเหมือนนะครับจัมโบ้หรือ น้ำอ้อยนะครับจัมโบ้เนี่ย หรือแดงอินเดียเนี่ย น้ำอ้อยเนี่ย นะครับมันจะเป็นแค่ พุทราที่ เกษตรกรหลายๆท่านเอาไปปลูกเสริมเพิ่มเติมซื่อๆนะครับพี่น้องครับเนาะเพื่อให้มีแบบหลากหลายในหัวในสวนนะครับ แค่นั้นเองนะครับตามจริงแล้ว พุทราหลักๆที่เขานิยมตอนนี้รสชาติดีเปรี้ยวหวานนะครับกรอบและก็ฝาดเล็กน้อยเนี่ยจะเป็นสามรสแสงทองนะครับเด้อ พวกจัมโบ้นุ่มสดน้ำอ้อยนี่เป็นแค่ตัวประกอบนะครับพี่น้องครับแล้วก็ แดงอินเดียขาวหิมะนะครับพี่น้องครับ เอาง่ายๆก็คือขาวหิมะก็คือน้ำอ้อยเบอร์12นั่นแหละครับพี่น้องครับเนาะ ใหญ่ก้นตัวได้นะครับเด้อ นะครับ เพราะว่าบ่าวทัศศึกษาเกี่ยวกับพุทรามา ปีนี้ปีที่17-18แล้วนะครับพี่น้องเนาะ มื้อนี้สิมาสาธิตให้เบิ่งนะครับ แล้วก็จะมาบอกเกี่ยวกับสายพันธุ์พุทราที่ว่าบ่ติดหน่วยนะครับพี่น้องครับหลายต่อหลายท่านถามมาว่าต้องมีตัวผู้บ่นะฮะ บ่จำเป็นเด้อพี่น้องเด้อ บ่จำเป็นต้องมีตัวผู้นะครับเพราะว่า พุทราสามรสแสงทองนะฮะ จะมีดอกตัวผู้ และดอกตัวเมียอยู่ในต้นเดียวกันนะครับพี่น้องครับ บางคนบางท่านถามว่าโอ้ยผมไปซื้อพุทราสามรสมา100ต้นนะฮะ ต้นละ55 บาท ข้าเจ้าแถม พุทราตัวผู้มาให้พร้อม15ต้นนะครับพี่น้องครับหมายถึงว่าเขาคะกันมาเลยนะครับ นั่นก็เท่ากับว่าคุณซื้อ100ต้นแถม2นะครับ ก็หักออกไป15ต้นนะครับพี่น้องครับหัก3รถออกไปก็จะเหลืออยู่ นะครับ80กว่าต้นเองนะครับ3รถนะครับพี่น้องครับเพราะว่าส่วนที่เหลือเนี่ย เขาเอาอันนั้นมาแทนแล้วนะครับเอาพันธุ์แสงทองมาใส่ให้พี่น้องนะครับเนาะ นั่นหมายถึงนะครับพี่น้องครับ มันไม่ใช่ตัวผู้นะครับพี่น้องครับเขาหลอกขายนะครับเด้อ นี่ครับประสิทธิภาพให้พี่น้องเบิ่งเลยใส่นิดเดียวนะฮะ ใส่นิดเดียวนะฮะเนี่ยครึ่งช้อนนะฮะ นี่ครับเขาจะละลายลงแบบนี้เลยนะฮะ ระเบิดบึ้มเลย นี่ให้เบิ่งประสิทธิภาพมันไปนำควบคู่นะครับพี่น้องครับกับการตอบคำถามนะครับเนาะมื้อนี้มาตอบคำถามพุทราสามรส บ่มีตัวผู้นะพี่น้องเด้อ ถ้าตัวผู้เขาจะมีแต่ดอกนะฮะเขาจะไม่ติดผลผลิตนะครับแต่เหรียญทองไม่ใช่ตัวผู้อยู่แล้วเพราะว่าเขามีผลผลิตด้วยนะฮะ แล้วก็ พวงทองก็ไม่ใช่ตัวผู้นะฮะ เป็นอีกเพียงแค่หนึ่งสายพันธุ์นะครับพี่น้องครับ ที่ลูกดกนะครับแค่นั้นเองนะครับพี่น้องเนาะ อย่ามโนนะฮะ อย่ามโนว่าเป็นตัวผู้นะครับถ้าเป็นตัวผู้ก็จะเหมือนมะละกอจะติดแค่ดอกไม่ติดผลผลิตนะครับพี่น้องครับเนาะเอาง่ายๆนะฮะ ง่ายๆแค่นั้นเองนะครับ ไม่ต้องอะไรมากมายอันนี้คือประสิทธิภาพให้เบิ่งนะครับ คล้ายๆนะฮะคล้ายๆกับระเบิดปรมาณูนะฮะพี่น้องครับปรมาณูนะครับพี่น้องเนาะ อันนี้คือ2 ช้อนนี่พี่น้องผสมกับน้ำ20 ลิตรนะครับเด้อฉีดพ่นนะฮะ ฉีดพ่นนะครับทุก10 วันนะฮะทุก10 วันหรือทุก7 วันยิ่งยิ่งดีนะครับแต่ถ้า เรานะฮะ อยากประหยัดก็ ความพอดีพอดีก็จะอยู่ที่10 วันครั้งนะครับพี่น้องครับเนาะ ฉีดเลยนะฮะ บดกบติดหน่วย เอาเงินคืนรถนะครับพี่น้องครับโทรมาบอกเลยนะครับคืนเงินให้ทันทีนะฮะ แต่อย่าตั๋วกันนะครับอย่าโกหกกันอย่าหลอกกันนะฮะแค่นั้นเองนะครับติดก็ต้องว่าติดนะครับไม่ติดก็ต้องว่าไม่ติดนะครับ ถ้าคุณเอาไปฉีดแล้วไม่ติดนะครับผมยินดีตามถึงสวนเลยนะฮะไม่ว่าคุณจะอยู่บุรีรัมย์นะครับศรีสะเกษสุรินทร์นะฮะ หรืออยู่ที่โซนด้านนะครับอีสานตอนเหนือนะครับพี่น้องครับ อยู่แถวเมืองหลอกเมืองเลยนะครับพี่น้องครับบึงกาฬ นะครับขอนแก่นนะครับพี่น้องครับ อุดรหนองคายบ่าวทัดไปเบิดละนะฮะ ไปถึงทุกที่นะฮะ ไปฮอดพุ่นละนะครับภาคเหนือตอนล่างพุ่นละพี่น้องครับเพชรบูรณ์พุ่นละนะฮะ ตอนล่างหรือตอนล่างกลางบ่าวทัดก็บ่ค่อยแน่ใจแต่ว่าไปเบิดละนะครับขอให้คุณโทรมาผมยินดี ติดตามงานถึงที่นะฮะพี่น้องครับเนาะ ก็จะมีแต่ผมนี่แหละพี่น้องครับช่องเดียวนี่แหละที่ขายต้นพันธุ์ขายฮอร์โมนแล้วก็ติดตามลูกค้าแล้วก็ตามส่งลูกค้าจนฮอดหม่องนะฮะพี่น้องเนาะ นี่นะครับเด้อครึ่งช้อนนะฮะครึ่งช้อนแค่นี้เองนะครับ จะค่อยๆหยดลงไป อ่ะเทลงเลย เทลงเลยเบิ่งประสิทธิภาพพี่น้อง เบิ่งประสิทธิภาพ นะฮะ เหมือนระเบิดปรมาณูนะฮะพี่น้องครับเนาะเอาไปฉีดเลยนะครับบ่ดีคืนเงินให้พร้อมนะฮะบ่าวทัศบ่ พูดมากนะครับไม่พร่ำเพรื่อนะฮะ ก็จะมีชุดนี้นะครับ ที่จำหน่ายอยู่ตอนนี้นะฮะ ทางด้านฮอร์โมนนะครับ จะไม่จำหน่ายตัวไหนอีกต่อแล้วนะครับพี่น้องครับจะจำหน่ายแค่ตัวนี้นะครับให้กับลูกค้า ที่ปลูกพุทราอยู่ณปัจจุบันนะครับแล้วก็ณตอนนี้นะครับพี่น้องเนาะ ย่านพี่น้องว่านะครับขายหลายตัวเกินไปนะครับพี่น้องครับพี่น้องตามบ่ทัน ตัวไหนมันแพงจัด เขาอาศัยขึ้นราคาเราก็จะถอยลงมาไม่ขายต่อนะครับ ส่วนตัวไหนที่ยังคงราคาเดิมอยู่นะครับ ไม่เพิ่มราคาไปมากกว่านี้นะครับยังคงราคาเดิมอยู่เราก็จะจำหน่ายต่อไปนะครับ ส่วนยาป้องกันพวกแมลงวันทอง ป้องกันแฮชแท็กโน้ตไม่ให้เป็นจุดไม่ให้เป็นจ้ำๆไม่ให้เป็นไฝนะครับ ยาขับไล่แมลงวันทองก็มียาป้องกันก็มียาป้องกันก็จะเป็นแบบล่อนะครับพี่น้องครับเป็นฮีโร่วันนะครับเด้อขวดละ120ถึง150 บาทนะฮะ ส่วนยานะครับขับไล่แมลงวันทองในรั้วในสวนนะครับกำจัดแมลงวันทองก็จะเป็นไตฟอสนะฮะ ตัวนี้ก็จะมีขายอยู่ขวดละ700นะฮะขวดละ700ถึง700กว่าบาทนะครับ อินดีฟนะครับอินดีฟก็มีนะครับอินดีฟก็ขายนะครับพี่น้องครับขวดละ900ถึง900กว่าบาทนะครับ ตัวนี้ป้องกันแฮชแท็กโน้ตนะฮะ อย่ารอให้เป็นก่อนค่อยป้องกันนะครับ สายเกินกว่าแก้นะครับพี่น้องครับเนาะ ป้องกันไว้ดีกว่าแก้นะครับพี่น้องครับเนาะสำหรับ แฮชแท็กโน้ตนะครับแล้วก็แมลงวันทองนะครับเด้อ พี่น้องครับ 100% อยู่แล้วคือช่วงนี้นะครับ เข้าสู่กลางฝน และ จะย่างเข้าสู่ปลายฝนแล้วนะครับพี่น้องครับเขาจะเอาผลผลิตในช่วงเดือนตุลา เร่งให้ติดดอกติดหน่วยติดผลนะครับพี่น้องครับเนาะ เร่งให้ออกผลผลิต ใช้ช่วงนะครับพฤศจิกาท่านว่าเริ่มเก็บนะครับพี่น้องครับเนาะเราต้องเอา ช่วงนี้นะครับพี่น้องครับเริ่มเร่งดอกเร่งผลมือใดแดดออกจ้าเปี้ยงเปี้ยงแล้วนี่นะครับพี่น้องครับฝนไม่ตกนะฮะ เสียงหลังคาดังแบบนี้ก็หมายถึงว่า อากาศร้อนจัดนะครับพี่น้องครับช่วงนี้เนาะ เมื่อใดฟ้าเปิดฝนบ่ตกครับพี่น้องครับเปิดเครื่องมือก็ยังดีฉีดเลยนะครับ แค่40นะครับนาทีเขาก็เริ่มนะครับ ซึมซับเพียงพอแล้วนะครับพี่น้องครับวิธีการใส่ ถ้าจะให้ดีให้พี่น้องผสมซันไลต์ด้วยพี่น้องเด้อผสมซันไลต์ด้วยนะฮะอย่าผสมเยอะเกินไปแค่ครึ่งช้อนก็พอนะครับต่อน้ำ20 ลิตร เพื่อให้ช่วยในการจับใบนะครับพี่น้องครับจะดีมากนะครับเป็นไปได้อย่าใช้นะครับอย่าใช้นะครับพี่น้องครับสารจับใบนี่อย่าใส่นะพี่น้องเด้อ นะครับ ใครจะด่าใครจะดราม่าก็ คอมเมนต์เข้ามานะพี่น้องครับเนาะ พอเราใส่ที่แรกนะครับมันไม่เป็นไรนะครับพอใช้ไปนานๆมันจะเริ่มนะครับ มันจะเริ่มปิดปากนะครับพี่น้องครับปิดปากใบนะครับพี่น้องครับเนาะ จะเริ่มปิดตาใบปิดปากใบนะครับพี่น้องครับเฮ็ดให้ต้นเฮาโทรมนะครับพี่น้องเนาะท้ายที่สุด นะครับใบก็ร่วงนะครับพี่น้องครับเนาะใส่ซันไลต์แทนนะครับเด้อ ห้ามใช้ผงซักผ้านะครับผงซักผ้านี่ลวกเลยนะฮะ สารจับใบ สามารถ บ่แม่นสารจับใบเนาะพี่น้องเนาะน้ำยาเลยล่ะเอาเป็นน้ำยาล้างจานเลยล่ะนะครับใส่แทนสารจับใบได้เลยนะครับพี่น้องเนาะ ตอนนี้บ่าวทัศขออนุญาตแนะนำนะครับแล้วก็ เป็นไปได้บ่อยากแนะนำนะครับพี่น้องเนาะให้พี่น้องไปหาซื้อมาใส่ซะนะครับถ้า เฮาต้องการนะครับพี่น้องครับแต่ถ้าเฮาต้องการหลีกเลี่ยงนะครับพี่น้องครับบ่าวทัศได้ บ่าวทัศก็ จะ ถือโอกาสแนะนำให้เนาะเอาเป็นบุญซะพี่น้องครับถือโอกาสแนะนำให้เป็นบุญนะครับเนาะ เอาบุญก็ยังดีนะครับพี่น้องเนาะให้ใส่ซันไลต์แทนสารจับใบนะครับพี่น้องเนาะ จะได้ไม่มีผลต่อการนะครับปิดปากใบนะครับปิดตาใบนะครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ครับบ่าวทัศมา สั้นๆนะครับพี่น้องครับฮอร์โมนที่จำหน่ายอยู่ตอนนี้นะครับ ช่วยในการนะครับพี่น้องครับ ติดดอกติดผลนะครับพี่น้องเนาะไม่หลุดไม่ร่วงนะครับก็จะมี1ชุดครับพี่น้องครับก็จะมี ฮอร์โมนเกษตรอีสานนะครับพี่น้องครับ1แกลลอนนะครับแล้วก็บวกกับซูเปอร์ไมโครมิก1ซองนะครับพี่น้องครับแค่นั้นเองนะครับ ไม่มากมายไม่ต้องนะครับใช้เยอะนะครับพี่น้องครับเอาแค่นี้เองนะครับไปใส่รถ ไม่ติดผลนะครับพี่น้องครับโทรมาบอกนะครับโอนเงินกันทางไลน์เลยพี่น้องครับ แจ้งสลิปเลยนะฮะ ง่ายๆไม่มากนะครับ ปลูกมา100ต้นพี่น้องเอ้ยนะครับบ่ติดหน่วยบ่ทัดจังซี่นะครับปีนี้มันเป็นอย่างนะครับ อ่ะก็อยากให้เอาต้นนี้ไปซอยด้วยครับเด้อถ้าเป็นไปได้นะครับเนาะก็ฉีดต้นนี้ซอยนะครับอย่าฉีดที่เกินไปในช่วงนี้ฉีดห่างๆในจักหน่อย15มื้อเทื่อนึงนะครับแล้วก็กะว่าเริ่มจะเบิดฝนนะครับพี่น้องครับสำหรับ พอย่างเข้าเดือนตุลานะครับพี่น้องเนาะต้นเดือนตุลาพอเริ่มสิเบิดฝนแน่เฮาก็ฉีด เร่งขึ้นเร่งขึ้นไปนะครับจาก15มื้อเป็น10มื้อแล้วก็เป็น7มื้อแล้วก็7มื้อตลอดนะครับพี่น้องเนาะจนกว่าติดผลนะครับพี่น้องครับไม่หลุดไม่ร่วงนะครับแคลเซียม มีส่วนผสมของแคลเซียมโบรอนนะครับพี่น้องเนาะแคลเซียมโบรอนมีหน้าที่นะครับ ขั้วเหนียวนะครับติดแล้วไม่หลุดไม่ร่วงนะครับพี่น้องเนาะ ทำให้แข็งแรงนะครับ ขั้วเหนียวนะครับพี่น้องครับ กรดอะมิโน นะครับกรดอะมิโนก็มีนะครับพี่น้องเนาะ ช่วยในเรื่องของการนะครับสังเคราะห์แสงนะครับพี่น้องครับ ช่วยให้นะครับ รับสารอาหารได้โดยไม่มีแดดนะครับพี่น้องครับในช่วงกลางวันนะครับวันไหนฝนตกฟ้าครึ้ม ขอแค่มีช่วงเวลาให้ฟ้าเปิดนะครับพี่น้องครับสัก 2-3 ชั่วโมงเราก็ฉีดได้นะครับพี่น้องครับเนาะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับพี่น้องครับเจอกันคลิปหน้านะครับพี่น้องครับสวัสดีครับ